สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ หรือรถตู้พรีเมียมนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ สไตล์ MPV นะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าสมรรถนะช่วงล่างการขับขี่ต้องบอกว่านิ่มนวลมากๆนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับสเปค Japan หรือสเปคญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนำเข้าทั้งคันนะครับ โดยบริษัท Honda Automobile นั่นเองนะครับ และเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับ Honda STEPWGN นะครับ SPADA 2.0 JP นะครับ ปี 2013 เลยนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ และใช้ไปเพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลศูนย์ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะ ปัจจุบันถึงปัจจุบันเลยนะครับ และราคาค่าตัวต้องบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับ มีราคาสูงถึง 2 ล้านกว่าบาทเลยนะครับ และตอนนี้ต้องบอกว่าราคาพุ่งไป 2 ล้านไปปลายแล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับลูกค้าประหยัดเงิน save เงินในกระเป๋าต้องบอกว่าโห60-70%เลยก็ว่าได้นะครับ save ไปมากกว่าล้านกว่าบาทเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ เหลือเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้านะครับจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ของแถมนะครับที่ต่างๆนะครับ อีกมากมายเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ จ่ายเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรีแวต 7%นะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับ และคันนี้นะครับยังจะได้ฟรีนะครับยางนะครับโยโกฮาม่าปี 2022 เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ฟรีทะเบียนสวยนะครับ เลข 8483 นะครับ เป็นเลขจองนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าจะซื้อคันนี้นะครับ พร้อมกับป้ายทะเบียนนะครับ เราให้กันไปหมดนี่เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยครับ7ปีหรือ84งวดนั่นเองนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับเพราะร้านเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารถึงลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับลูกค้าสามารถซื้อรถได้ทุกจังหวัดนะครับไฟแนนซ์อนุมัตินะครับรับรถได้ทันทีเลยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับพามารีวิวนะครับภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับให้ดูกันอย่างทุกซอกทุกมุมนะครับรีวิวกันอย่างละเอียดครบถ้วนเลยนะครับว่าเจ้า Honda STEPWGN คันนี้นะครับมีออปชั่นนะครับฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับนี่ที่น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับนี่ผมต้องบอกว่าโลโก้นะครับ Honda นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่กระจังหน้าโครเมียมนะครับยาวมาถึงนะครับกันชนด้านล่างตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นโครเมียมเลยนะครับนี่มาพร้อมด้วยไฟหน้าต้องบอกว่าโหโคมใหญ่มากๆนะครับสว่างมากๆนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและยังมีไฟตัดหมอกนะครับตามสเปคตรงรุ่นเลยนะครับและคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับตัว 2.0 JP นะครับหรือสเปคนำเข้านะครับทั้งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้และสีนี้นะครับโหต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวเลยนะครับเพราะคันนี้ต้องบอกว่าเป็น rare item จริงๆนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับโหต้องบอกว่าสีสวยจริงๆนะครับอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านมากๆเลยนะครับสีคือยังฉ่ำยังเงามากๆนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถต้องบอกว่าดีมากๆนะครับแทบจะไม่เคยจอดตากแดดเลยก็ว่าได้นะครับจอดในร่มนะครับดูแลรักษาอย่างดีนะครับสีเป็นสีเดิมๆไม่เคยมีการสาดสีนะครับสียังฉ่ำเงาเสมอกันมากๆนะครับนี่และตัวล้อแม็กนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเลยเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นลายแม็กซี่ซี่สำหรับตัวท็อปเลยเขาจะเป็นลายทีๆแบบนี้เลยนะครับและยังมาพร้อมด้วยขนาดยางนะครับ215 55 R17 เลยนะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับปี 2022 เลยโอ้โหเป็นยางใหม่เลยนะครับลูกค้าใช้ต่อได้อีกยาวๆเลย 1-2 ปีได้สบายๆเลย ตุ่มยางนะครับโอ้โหดอกยางนี่ยังลึกๆคมๆนิ่มๆนะครับใช้ได้สบายเลยนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูนะครับภายในซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับมีเล่มโอนได้ 100% นะครับเป็นรถบ้านแท้ๆ 100% เลยนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างตรงนี้นะครับนี่และเขายังมี นี่กระจกโครเมียมนะครับ เราสามารถมองจากด้านในนะครับ สะท้อนตรงนี้มองมุมล้อได้อีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพาไปชมภายในกันนะครับ นี่มือจับต่างๆนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับเขายังมาพร้อมด้วยระบบนะครับ นี่ Smart Entry นะครับนี่กุญแจอยู่ในระยะเราสอดมือนะครับ สามารถปลดล็อกรถนะครับนี่หรือกดล็อกรถนะครับ จากตรงนี้ได้นะครับ นี่โหต้องบอกว่าครบครันเลยนะครับ และประตูสไลด์นะครับสองฝั่งซ้ายขวาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ เวลาเราเปิดนี่แค่นี้เองนะครับโหต้องบอกว่าหรูหรามากๆ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทั้งหมดทั้ง 7 ที่นั่งเลยนะครับ และประตูต้องบอกว่าเปิดได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ จากด้านในก็ได้นะครับ จากประตูนะครับ หรือกดจากรีโมทก็ได้นะครับ มีด้วยกัน 2 ชุดด้วยรีโมทนะครับนี่แต่เวลาที่เราปิดนะครับ ปิดแค่นี้เอง โหเรียบหรูดูแพงมากๆ และในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ดีไซน์สวยสปอร์ตนะครับ นี่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ นี่โลโก้ Honda นะครับ STEPWGN นะครับ Spada นั่นเองนะครับ มีกล้องนะครับมองหลังพร้อมกับหน้าจอตามสเปคตรงเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังอีกนะครับ และเวลาเปิดนะครับ นี่เปิดง่ายมากๆ นี่เขาจะเป็นโช้คนะครับ เปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ นี่ไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับ ตะเข็บเดินตรงนะครับ ไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ รีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าภายในต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่จริงๆนะครับ เบาะหนังนะครับ นี่ทั้ง 7 ที่นั่งเลยนะครับ และข้อดีนะครับของ Honda STEPWGN นะครับสำหรับเบาะแถวหลังนะครับ เราสามารถพับซ่อนนะครับ ลงไปในหลุมแบบนี้เลยนะครับนี่หรือว่าถ้าเรานั่งครบทั้ง 7 ที่นั่ง ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถ วางของได้เยอะมากๆนะครับ กระเป๋าสัมภาระต่างๆ ถุงก๊อฟนะครับ ใส่ได้โอ้โหกว้างมากนะครับ หรือเราจะพับซ่อนลงไปก็ได้นะครับ ขั้นตอนวิธีการพับนะครับ เราจะพับดึงหูทั้งสองฝั่งซ้ายขวา นะครับ ให้ไปรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงตรงนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย และเบาะนะครับ แถวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพับนะครับ นี่ให้ตีลังกาไปแบบนี้เลยนะครับ โหกว้างมากๆ นี่ โห ดูลูก กว้างมากๆนะครับเรา สามารถเอาที่นอนปิกนิกมาปูนอนได้เลยนะครับหรือไปต่างจังหวัดนะครับเข็นจักรยาน บรรทุกมอเตอร์ไซค์ยังได้เลยนะครับต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับเดี๋ยวริ้วบอยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีเลยนะครับซุ้มล้อไม่มีรอยขีดข่วนหรือริ้วรอยอะไรเลยต้องบอกว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษาดีมากๆและเวลาที่เราจะปิดนะครับต้องบอกว่าปิดง่ายแน่นอนนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับ นี่น้ำหนักเบาเพราะเขามีโช้ค นี่ปิดแค่นี้เองนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Honda STEPWGN คันนี้นะครับต้องบอกว่าภายในนะครับจะเป็นโทนดำนะครับดูเรียบหรูนะครับดูมีสไตล์มากๆเลยนะครับและยังมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับนี่เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับ Honda STEPWGN นะครับเราจะบิดนะครับที่พวงมาลัยสตาร์ทได้เลยนี่แบบนี้เลยโอ้ เสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับ เบนซินนะครับ 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ นี่เบาะด้านข้างนะครับเขาจะเป็นเบาะหนัง สีดำทั้งหมด7ที่นั่งเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะจับจีบแบบนี้เลยนะครับนี่ และในส่วนของแผงประตู นะครับเขาจะเป็นสีโทนดำนะครับหรือคุมโทนเป็นโทนดำเลยนะครับแผงประตูอะไรต่างๆมือจับต่างๆนะครับจะเป็นสีดำนะครับไม่มีริ้วมีรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เป็นโทนดำเช่นกันนะครับพลาสติกสีโทนดำนะครับไม่มีรอยกระแทกรอยขีดข่วนหรือคราบกาวนะครับแต่อย่างใดนะครับนี่ และดีไซน์ตรงนี้ต้องบอกว่าชอบมากๆเลยเราวางโทรศัพท์มือถือนะครับได้หลายเครื่องเลยวางกุญแจต่างๆนะครับจากตรงนี้ได้เลยสมุดปากกาโหช่องนะครับ อำนวยความสะดวกต่างๆเยอะมากๆนะครับ นี่และในส่วนของหน้าจอนะครับนี่เขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนอันนี้เป็นหน้าจอเดิมเขานะครับตรงรุ่นตามสเปคของเขามาพร้อมด้วยแผนที่นำทางนะครับหรือ Navigator นั่นเองนะครับ media ต่างๆก็ครบครันนะครับวิทยุ FM AM ต่างๆนะครับใส่แผ่น CD USB ต่างๆนะครับ และในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับนี่เป็นเกียร์หัวเกียร์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ต่างๆนะครับแอร์ด้านหน้าแอร์ด้านหลังต่างๆนะครับปิดเปิดตรงนี้หรือเลือกเป็นโหมดออโต้ก็ได้และอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ Honda STEPWGN นะครับช่องวางแก้วน้ำต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับรอบคันนี้ต้องบอกว่ามีถึง10ตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับวางขวดน้ำได้เกิน10ขวดแน่นอนนะครับและนี่นะครับจะเป็นหน้าจอนะครับแสดงผลต่างๆโหต้องบอกสีสันสวยงามนะครับและนี่นะครับไมล์เพียง 95,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ แสดงรอบความเร็วรอบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ ไม่ได้คาด belt นะครับ เปิดประตูเปิดฝาท้ายอยู่ ในส่วนพวงมาลัยนะครับ นี่โหเป็นพวงมาลัยหนังอย่างดีนะครับ มีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับโลโก้ Honda นะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ บวกลบนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ อยู่ตรงที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ และในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลย เป็นระบบควบคุมนะครับ การลื่นไถลการทรงตัวต่างๆนะครับ และในส่วนของประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งนะครับ เราสามารถเปิดปิดนะครับ นี่จากด้านในนะครับ จากฝั่งคนขับตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิดเปิดจากตรงนี้ได้หรือปิดการทำงานนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้เป็น manual ก็ได้นะครับ กดจากนี้เลยนะครับ และมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดนะครับ หรือ Econ Mode ด้วยนะครับ และในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ จะมีสวิตช์ควบคุมนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเช่นกันนะครับ และนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือการใช้งาน book service ต่างๆนะครับ และสำหรับ Honda ต้องเป็นกระเป๋าหนังนะครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อยู่ครบมากๆ ดูเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่สมุดคู่มือการใช้งานนะครับ Honda STEPWGN SPADA นะครับคู่มือใช้งานนะครับ หน้าจอนะครับนี่และคันนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับ book service หรือสมุดรับประกันนั่นเองนะครับ และคันนี้อย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นนะครับ ได้รับการดูแลเช็คระยะนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ดูแลศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ นี่โห ไม่มีว่างมีเว้นไม่มีขาดเลยนะครับ ดูแลตามระยะนะครับ นี่และล่าสุดนะครับ ลูกค้าก็เข้าศูนย์มานะครับ ลูกค้าสามารถดูนะครับที่ป้ายแขวนนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้หรือที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Honda STEPWGN นะครับ มุมซ้ายมือนะครับนี่เขาจะมี กระจกนะครับ มองสะท้อนนะครับ ล้อนะครับด้านหน้านะครับนี่ เขาจะมองสะท้อนภาพ มุมล้อจากด้านหน้านะครับ เวลาเราจอดนะครับ เทียบฟุตบาทหรือว่า ใกล้ขอบถนนนะครับ เขาจะมี กระจกสะท้อนนะครับ มุมล้อนะครับ อีกเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น ที่พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับเบาะแถวที่2นะครับหรือตอนหลังนั่นเองนะครับโหเป็นเบาะหนังนะครับ อย่างดีเลยนะครับ โหเบาะคือนิ่มมากๆ แล้วเบาะค่อนข้างใหญ่นั่งสบายมากๆนะครับ และเวลาที่เราจะเข้านะครับ แถวที่3นะครับ โฉมนี้นะครับ เราจะพับให้เขาตีลังกาไปเลยนะครับนี่เขาจะพับตีลังกาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ก้าวขึ้นนะครับ ไปนั่งแถวที่3หรือแถวสุดท้ายนั่นเองนะครับโหเบาะต้องบอกว่า รุ่น Honda STEPWGN นะครับเบาะคือค่อนข้างใหญ่แล้วนิ่มนะครับนั่งสบายมากๆและสำหรับเบาะนะครับ Honda STEPWGN ต้องบอกว่าพับได้ต้องบอกว่าเอนนอนนะครับเขาราบเรียบไปแบบนี้เลยนะครับทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะครับสามารถพับให้มันเรียบไปได้เลยนะครับเอนได้นอนได้สบายมากๆนะครับและเวลาขึ้นนะครับขึ้นแบบนี้เอง Honda STEPWGN นะครับต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับสไตล์ MPV นะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะครับเป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าเขารถ จะไม่สูงมากนะครับเหมาะกับเด็กผู้สูงอายุนะครับนี่เวลาเราก้าวขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วเบาะต้องบอกว่าค่อนข้างนั่งสบายนะครับนิ่มนวลมากๆนะครับแล้วมุมมองทัศนวิสัยต่างๆต้องบอกว่ามันดูโล่งดูโปร่งมากๆเพราะว่ากระจกทั้งบานหน้าด้านข้างค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่แล้วเบาะต้องบอกว่าก็ปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับนั่งนิ่มมากๆนะครับนั่งได้3คนเลยตรงนี้นะครับนี่แต่ระบบแอร์ต้องบอกว่า ไม่ร้อนแน่นอนนะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับมีตอนที่2ตอนที่3 2ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับแล้วเราสามารถปรับอุณหภูมินะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ต้องบอกว่าผมมุมมองนะครับทัศนวิสัยต่างๆนะครับค่อนข้างกว้างนะครับเพราะกระจกนี่ค่อนข้างบานใหญ่เลยนะครับนี่โหต้องบอกว่าบานใหญ่มากๆนะครับนี่แล้วเราสามารถเปิดนะครับกระจกนี่ ขึ้นลงนะครับจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับสไตล์ MPV นะครับที่สมรรถนะดีช่วงล่างนิ่มนวลนะครับมาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยต้องบอกว่าครบครันแน่นอนนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Honda STEPWGN SPADA นะครับ 2.0 JP นะครับเป็นปี 2013 เลยนะครับและคันนี้ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆใช้เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและมีประวัติเข้าศูนย์ดูแลศูนย์ทุกระยะเลยนะครับและสำหรับราคาต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับเพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวนะครับเพราะ Honda STEPWGN ต้องบอกว่าเป็นรถที่ rare item จริงๆเป็นรถหายากนะครับในตลาดค่อนข้างมีน้อยเลยนะครับโหต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะจริงๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเราได้เข้ามาแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวนะครับต้องจัดเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับแต่เวลาเปิดนะครับนี่ เปิดง่ายมากนะครับฝากระโปรงค่อนข้างเล็กนะครับเปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาให้ชมนะครับรอยหัวน็อตรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับจากคานด้านหน้าไล่ขึ้นไปเลยนะครับคานด้านหน้านะครับแก้มทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับหรือรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ครบไม่มีขาดไม่มีเปื่อยมียุ่ยสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับอันนี้ร้านและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกัน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ รับประกันไมล์แท้ 100%เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเครื่องยนต์นะครับนี่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ Honda นะครับ 2.0 นะครับคันนี้ต้องบอกว่า เป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์สเปคเดียวกับ Accord 2.0 นะครับนี่ Civic 2.0 นั่นเองนะครับรหัสเครื่องตัวเดียวกันนั่นเองนะครับการดูแลรักษาง่ายอะไหล่เบิกศูนย์มีครบทุกชิ้นนะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับนี่เลขเครื่องยนต์ต่างๆนะครับและคันนี้นะ Honda Motor นะครับ Make in Japan เลยนะครับนี่ระบุตรงนี้แผ่นเพจชัดเจนนะครับ แต่เครื่องบอกนิ่งมากๆนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับปิดง่ายมากๆนะครับ นี่น้ำหนักเบามากนะครับปิดมือเดียวเลยแค่นี้เองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับให้ชมกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแบบลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวอยู่นะครับหารถครอบครัวใช้นะครับเป็นรถสไตล์ MPV 7 ที่นั่งนะครับต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขานะครับสมรรถนะช่วงล่างนะครับต้องบอกว่านิ่มนวลมากๆนะครับและอัตราการกินน้ำมันต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับในเครื่อง 2.0 นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเรามาตั้งขายเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและราคานี้ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นของแถมต้องบอกว่าครบถ้วนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับและสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ